โหเพื่อนผมขึ้นมาแม่งคลิปตัดอีกแล้วว่ะ เออจบเลยเพื่อน กล้องมันตัดบ่อยมากเลยแสดงว่าแบตมันแบตมันน้อยมากแล้วไหมเพราะว่าเนี่ยที่ชาร์จแบตอะ power bank ผมมันคงจะ แบตมันเหลือน้อยมากอะ คงจะไม่ได้แล้ว นะครับ โอเคแล้วจบคลิปนี้จบเลยนะครับ ขอโทษครับเพื่อน คลิปนี้นะครับ กับโจ้ยูทูบเบอร์ครับตอนไม่รักไม่ได้แล้วครับผม โอเคนะครับกล้องมันตัดบ่อยมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันตัดอีกนะครับโอเคจบนะครับ วันนี้ผมขอแค่นี้นะครับผมกับไม่รักไม่ได้แล้วโจ้ยูทูบเบอร์ขอบคุณมากครับความสุขบวกกับการท้าทายและการผจญภัยเดี๋ยวคลิปตัดรอบนี้จบเลยนะครับผมจะลงเลยครับ โอเคเสียดายมากเลยครับ เนี่ย โอเคเพื่อนบรรยากาศครับผม โอ้โหคลิปตัดบ่อยมากเลย แบตมันหมดแล้วเพื่อน ผมมาไกลไงเพื่อน ผมมาจากปากทางเลยไงเพื่อน เนี่ยแล้วคลิปมัน ยังไงอะคือกล้องมันตัดไม่รู้กี่รอบแล้วเพื่อนกล้องมันร้อนจี่เลยเพื่อนเอางี้แล้วกันเนี่ย พอแบงค์ผมตอนนี้มันมันมันก็ร้อนนะเนี่ย ผมชาร์จมาเต็มเลยเนี่ยแต่แม่งตัดบ่อยว่ะ แสดงว่ามันเหลือเหลือแบตนิดเดียวไง โอเคนะครับ โอเคเดี๋ยวรอบนี้ยังไงก็เผื่อตัดจบเลยนะครับ ผมไม่รู้จะทำไงเพื่อน เพราะว่าเมม memory card เนี่ยมันพออยู่เพื่อนผมมีสามสองติ๊กไง memory memory card มันพอแต่แบตมันไม่พอตอนนี้ เซ็งเลยว่ะเนี่ย โอ้ เสียดายว่ะเพื่อนโอเคนะเดี๋ยวตัดถ้าเผื่อตัดอีกก็จบเลยนะเพื่อนนะขอบคุณมากครับกับโจ้ยูทูบเบอร์ครับ นะครับ รักเพื่อนทุกคนนะครับ เพื่อน ช่วยกันครับ ถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามโจ้ยูทูบเบอร์ขอบคุณมากครับ โอเคนะครับถ้าเผื่อตัดไปจบเลยนะครับ ผมวางกล้องก่อน เนี่ยเสียดายว่ะทำไมมันตัดบ่อยนะวะ บรรยากาศแม่งสุดๆแล้ว โอเคโฟกัสได้นะ เดี๋ยวถ้าถ้ายังไงเธอก็ตัดจบเลยนะเพื่อนนะขอบคุณมากครับ จัดเพลงสักเพลงหนึ่งของเพื่อนก่อนจบนะ จัดอะไรดีอ่ะเงียบๆคนเดียวของเพื่อน ไม่ได้ร้องนานแล้วเพื่อน นะเอาเงียบๆคนเดียวพี่เบิร์ดดีกว่า ตอนนี้อยู่คนเดียวไงเพื่อน เดี๋ยวผมลงแล้วนะผมอยู่นานเดี๋ยวงานเข้าเพราะว่า เพราะมันจะสี่โมงนะอีกสิบนาทีสี่โมงเพื่อน เย็นมากไปเดี๋ยวมีแขกไม่ได้รับเชิญมาจบเลยเพื่อน นะครับ โอเคครับเดี๋ยวจัดจัดเงียบๆคนเดียวสักเพลงเหรอเพื่อนแล้วค่อยกลับนะครับ ช่วยร้องเพื่อนใครร้องได้จัดไปครับกับโจยูทูบเบอร์ครับผม อย่ามาให้เจออีกเลย เฉยๆไปเลยดีกว่า เจ็บเกินไป ที่จะคบหา ไม่อยากจะมองเห็นหน้าใครๆไปไกลๆให้ห่างกัน เห็นแล้วฉันยิ่งเจ็บใจ ไม่อยากจะได้ยินอะไรจากเธอฉันไม่อยากฟัง โว้ก็อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า เงาเงาคนเดียวลำพัง ให้รอยร้าวมันเจือจางให้ใจมันดีกว่านี้บ้างอยากให้เธอนั้นลืมทุกสิ่ง แล้วทิ้งฉันไว้ลำพัง ฉันต้องการทบทวนบางอย่างอยากอยู่เงียบเงียบคนเดียว กับเธอฉันคงไม่มี ไม่เหลืออะไร สักอย่าง เมื่อเราเดินอยู่คนละทางก็อย่าตอกย้ำให้ช้ำเกินไป ไปไกลๆให้ห่างกัน เห็นแล้วฉันยิ่งเจ็บใจ โปรดอย่าบอกว่าเพราะอะไรอย่าเลยฉันไม่อยากฟัง เอาเพื่อนช่วยหน่อยครับ ก็อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า เงาเงาคนเดียวลำพัง ให้รอยร้าวมันเจือจางให้ใจมันดีกว่านี้บ้างก็อยากให้เธอนั้นลืมทุกสิ่ง แล้วทิ้งฉันไว้ลำพัง ฉันต้องการทบทวนบางอย่างอยากอยู่เงียบเงียบคนเดียว ใครจะดีจะร้ายยังไง ฉันไม่ต้องการฟัง อยากจะปลดปล่อยทุกทุกอย่างอยากอยู่ลำพัง อยากอยู่คนเดียวเอาขอยิงเพื่อน ก็อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า เงาเงาคนเดียวลำพัง ให้รอยร้าวมันเจือจางให้ใจมันดีกว่านี้บ้างก็อยากให้เธอนั้นลืมทุกสิ่ง แล้วทิ้งฉันไว้ลำพังโว ฉันต้องการทบทวนบางอย่างอยากอยู่เงียบเงียบคนเดียว โอเคครับพี่เบิร์ดครับเงียบเงียบคนเดียวครับขอบคุณมากครับกับโจ้ยูทูบเบอร์ครับความสุขบวกกับการท้าทายและการผจญภัยขอบคุณครับวันนี้ครับโจ้ยูทูบเบอร์ครับติดตามครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามโจ้ยูทูบเบอร์ครับตอนไม่รักไม่ได้แล้วครับผมขอบคุณมากครับ คลิปตัดหนึ่งครับ เมื่อกี้คลิปตัดไปเสียดายมากเลยเพื่อนไม่รู้กี่คลิปเลย ผมขึ้นมาผมไปเล่นน้ำมาผมไปนั่งเล่นตรงผมไปนั่งกินน้ำนั่งกินไอ้มะม่วงเปรี้ยวผมเดินขึ้นมาแม่งคลิปตัดไม่รู้กี่รอบเพื่อน โอเคเพื่อนรอบนี้ไม่ตัดโหผมดีใจมากเลยเพื่อน ไม่ตัดก็ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเพื่อน เมื่อกี้มันกล้องมันร้อนมากไงมันแห้งไงเพื่อน มันเหมือนกล้องมันแห้งมันร้อนมากผมมาไกลเพื่อน ผมมาประมาณสองกิโลเนี่ยจากปากทางมาเลยเพื่อน โอเคเพื่อนครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมนั่งเล่นก่อนเพื่อนดูวิวไปครับ ถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับโจ้ยูทูบเบอร์ขอบคุณมากครับ